รากฐานที่สำคัญของการทำน้ำค้างของเราครับเกิดมาจากความเชื่อว่าน้ำค้างมีประโยชน์มากมายมหาศาลต่อมนุษย์จริงๆครับและที่สำคัญครับเราจะต้องเชื่อด้วยครับว่าวันนี้เราสามารถทำน้ำค้างให้เป็นประโยชน์ถ้าเราลองนำน้ำค้างมาส่องกล้องแล้วลองวิเคราะห์ดูครับเราจะพบเห็นโครงสร้างของน้ำค้างเป็นรูปผลึกหกเหลี่ยมครับจะเป็นโครงสร้างชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ครับนอกจากนี้ครับประโยชน์ของน้ำค้างยังเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดในร่างกายของมนุษย์ด้วยครับเมื่อออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ครับจับตัวกับฮีโมโกลบินก็จะกลายเป็นออกซิฮีโมโกลบินหลังจากนั้นครับหัวใจก็จะสูบฉีดโลหิตไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเราครับเมื่อเลือดเรามีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับและจากทั้งหมดนี้ครับเกิดมาจากรากฐานที่เราเชื่อว่าน้ำค้างมีประโยชน์และที่สำคัญคือเกิดมาจากความเชื่อว่าวันนี้เราสามารถทำน้ำค้างให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้จริงๆครับ